สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ เจ็ดร้อยสามสิบแปด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจนะครับผมดูแลสนใจอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ โอ ไอ พี ที คิว เบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจดูให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่ ยี่สิบสาม นะครับผมตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่นะครับผมพี่ๆจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับเริ่มที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันเลยนะครับพี่ๆก่อนอื่นผมขออนุญาตซูมเข้าไปกันก่อนนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับอันนี้ผมได้มาแบบนี้นะครับเป็นรูปภาพเก่านะครับนี่นะครับผมอยู่ในกรอบเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะมีเป็นประทับตรานะครับวัดละหารไร่นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมพร้อมคาถาบทสวดนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพเก่านะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่รูปภาพกันนะครับผมนี่นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่รายการนี้เลยนะครับผมนี่นะครับสภาพเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับนะครับหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสามร้อยบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สองครับเป็นพระซุ้มกอนะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระซุ้มกอหมายเลขที่สองนะครับ นี่นะครับรายการนี้นะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระซุ้มกอนะครับพี่ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่องค์นี้สามร้อยบาทนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดสะพานสูงนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆถ้าใครสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สี่ครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับ รายการที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับพี่องค์นี้เลยนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผม เท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ พระสมเด็จนะครับผมรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่ห้านะครับพี่ๆรายการนี้เป็นนาคปกนะครับผมเนื้อผงนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับผมรายการนี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับนาคปกเนื้อผงคุณแม่บุญเรือนนะครับ สามร้อยบาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะครับ สนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทานะครับผมรุ่นสองนะครับพี่ เหรียญหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับ องค์นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทารายการนี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หกนะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่เจ็ดนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟนะครับผมกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมคู่นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมเอาหกร้อยบาทนะครับผมคู่นี้นะครับผมหมายเลขที่ เจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับเอาหกร้อยบาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่หลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆสภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วถูกใจก็สอบถามนะครับผมติดต่อนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับคู่นี้หกร้อยบาทนะครับผม นี่นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพก็อย่าลืมนะครับ เบอร์โทร ไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดเลยนะครับผมทั้งคลิปวิดีโอเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมเป็นรายการที่แปดนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับผมด้านหลังจะมีฝังตะกรุดนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นปิดตานะครับ ปิดตาเป็นปลดหนี้นะครับพี่ๆสององค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ล็อกเก็ตกันก่อนนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับพี่ๆ อันนี้รายการที่แปดนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผม ฝังตะกรุดตรงนี้นะครับ สององค์สี่ร้อยบาทนะครับผมสององค์นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการที่แปดนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เก้านะครับพี่ๆวันนี้จะเป็นนะครับเหรียญหลวงปู่ดูนะครับผมองค์นี้นะครับ องค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยนะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหลวงปู่ดูนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสาแกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมรายการนี้นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับผมเมื่อกี้จะเป็นเขี้ยวนะครับแต่อันนี้นะครับ อพอดีว่ามีท่านอื่นบูชาไปแล้วนะครับผมผมก็เลยนะครับนำเป็นสร้อยคอนะครับผมแบบนี้มานะครับ นี่นะครับสร้อยคอนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆตรงด้านหลังนี้สามารถ หมุนใส่ได้นะครับพี่ๆหมุนถอดแล้วก็ใส่ได้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมสร้อยคอหมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาพิเศษนะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพแบบทุกมุมนะครับก็ลองสอบถามเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดเลยนะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระปิดตานะครับพี่ยันยุ่งนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่วัดหนังนะครับอันนี้ก็จะมีเป็นกล่องแบบนี้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นองค์เปลือยแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมสองรายการนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกที่อยู่ในกล่องกันเลยนะครับผมสำหรับปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมวัดหนังราชวรวิหารนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับผม สององค์ห้าร้อยนะครับพี่ๆท่านใดดูแล้วสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ อันนี้ที่อยู่ในกล่องนะครับผมส่วนอีกองค์นึงนะครับผมที่ผมเปิดให้คู่กันนะครับนี่นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับผม ห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบสองครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณทั้งสององค์นะครับคู่นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญหล่อโบราณทั้งสององค์นี้นะครับผมคู่นี้สามร้อยบาทนะครับพี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันในหมายเลขที่สิบสองนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณทั้งสององค์นะครับ จะเป็นหลวง องค์หนึ่งจะเป็นหลวงพ่อโบ้ยนะครับวัดมะนาวนะครับแล้วก็อีกองค์หนึ่งจะเป็น เหรียญหล่อระฆังหลังค้อนนะครับ อันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมอันนี้เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่นะครับ สององค์สามร้อยบาทนะครับถัดมาครับผมเป็นเหรียญเศียรโตนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับพี่รายการที่สิบสามนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับเหรียญเศียรโตนะครับผมหลวงปู่ทวดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเหรียญเสมานะครับผมองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับพี่หมายเลขที่สิบสี่นะครับ หลวงพ่อเงินรายการนี้นะครับผมก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมองค์นี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับพี่ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับผม พระราชธรรมาภรณ์นะครับ เป็นปีหนึ่งแปดนะครับพี่เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับองค์นี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่สิบห้านะครับพี่รายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม หลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับพี่ๆสำหรับหลวงพ่อปานองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับ สำหรับพระหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานนะครับ สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับผมรายการที่สิบหกนะครับพี่อันนี้เป็นปิดตาปูโตะจัมโบ้หนึ่งเนื้อผงเกสรนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาปูโตะหมายเลขที่สิบหกนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทนะครับพี่ หมายเลขนี้นะครับผม สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ฝั่งตะกรุดสองดอกตรงนี้นะครับผม นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับผม เปิดที่ในราคาสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผม นี่นะครับผมเป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะครับพี่องค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จไกเซอร์นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ลองดูลองชมกันได้นะครับผมดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับ พระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม สามารถสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้นะครับพี่ หากสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับผม รายการนี้สามร้อยนะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม สามร้อยบาทนะครับผมรายการหมายเลขที่สิบแปดนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระขุนแผนนะครับพี่อันนี้เป็นกลุ่มบ้านกลางนะครับผมนี่นะครับ เอาเป็นขุนแผนกลุ่ม บ้านกลางนะครับพี่รายการนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมเป็นกระเบื้องเคลือบนะครับพี่ดูผิวนะครับ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ดูนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมสภาพผิวนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นพระยอดธงนะครับผมรายการนี้นะครับผมพระยอดธงนะครับ รายการนี้เปิดให้ในราคานะครับผมเอาสองร้อยห้าสิบนะครับผมสำหรับพระยอดธงนะครับ นี่นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมพระยอดธงรายการหมายเลขที่ ยี่สิบนะครับผมใน อี พี นี้เลยนะครับ ใต้ฐานนะครับผม นี่นะครับลองดูลองชมกันได้นะครับถัดมานะครับผมเป็นพระเนื้อดินนะครับพี่ๆนี่นะครับอันนี้เป็น หลวงน่าจะหลวงพ่อ หลวงพ่อโตนะครับพี่รายการนี้นะครับ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ พระหลวงพ่อโตนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเปิดให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทนะครับพี่ๆอันนี้จะอยู่ในเลี่ยมเก่านะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับผมรายการนี้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม สำหรับพระหลวงพ่อโตนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับ สามร้อยบาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็น สมเด็จแหวกม่านนะครับพี่หลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผม รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ รายการที่ยี่สิบสองนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เป็นสมเด็จแหวกม่านนะครับผมองค์นี้นะครับ สามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับพี่รายการนี้จะเป็นนะครับ ปู่โต๊ะนะครับผมเป็นรุ่นเยือนอินเดียนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับปู่โต๊ะเยือนอินเดียนะครับองค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ นี่นะครับ พระสังวราวิมลนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับรุ่นเยือนอินเดียนะครับผม นี่นะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับผมกันน้ำนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับพี่องค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจนะครับ ดูแลถูกใจดูแลสนใจอยากจะเช่าบูชารายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเบอร์โทรไลน์แอดนะครับผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจได้เลยนะครับพี่ทางช่องของผมนะครับจะส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ